กลับมาติดตามรายการรวยหุ้นกันต่อนะครับในช่วง TFEX Open House สร้างโอกาสทำกำไรเปิดบ้านมือใหม่อนุพันธ์นะครับในส่วนของการลงทุนในตราสารอนุพันธ์นะครับบางท่านอาจจะลงทุนอยู่แล้ว บางท่านอาจจะยังคงเป็นมือใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆ ชื่อย่อต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามจากอินโฟกราฟิกนี้กันดูครับ
เทปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องสินค้าในตลาด TFEX กันไปแล้ว ครั้งนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของสัญลักษณ์และช่วงเวลาการซื้อขายสินค้าในตลาด TFEX กันต่อนะครับ เวลาเราเทรดสินค้าในตลาด TFEX เราจะใช้สัญลักษณ์ในการซื้อขาย โดยใช้ชื่อย่อของสินค้าอ้างอิง และตามด้วยเดือนและปีที่หมดอายุของสินค้านั้น ซึ่งตัวย่อที่ใช้แทนเดือนที่หมดอายุมีดังนี้ F มกราคม G กุมภาพันธ์ H มีนาคม J เมษายน K พฤษภาคม M มิถุนายน N กรกฎาคม Q สิงหาคม U กันยายน V ตุลาคม X พฤศจิกายน Z ธันวาคม ตัวอย่างเช่น เซ็ต ห้าสิบ Index Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า เอส ห้าสิบ คือชื่อย่อของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future M คือเดือนที่สัญญาจะหมดอายุในเดือนมิถุนายน สิบห้า คือปีที่สัญญาจะหมดอายุ เพราะฉะนั้น เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า จึงหมายถึง เซ็ต ห้าสิบ Index Future ที่จะครบกำหนดอายุเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบห้า เซ็ต ห้าสิบ Index Option แบ่งออกเป็น สอง ประเภทคือ Call Option ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ Put Option ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า พี เจ็ดร้อยห้าสิบ ชื่อย่อสัญญา บวกเดือนและปีที่สัญญาครบอายุ บวกประเภทของ Option บวกราคาที่ใช้สิทธิ์ Sector Future แบ่งออกเป็น ห้า Sector คือ Bank Index Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ Bank เอ็ม สิบห้า Commerce Index Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ Commerce เอ็ม สิบห้า Energy Index Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ Energy เอ็ม สิบห้า Food Index Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ Food เอ็ม สิบห้า ไอ ซี ที Index Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ ไอ ซี ที เอ็ม สิบห้า Stock Future จะใช้ตัวย่อของหุ้นที่อ้างอิงตามด้วยเดือนและปีที่หมดอายุ ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้เช่น Advanced เอ็ม สิบห้า Gold Future ขนาด ห้าสิบ บาท ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ จี เอฟ เอ็ม สิบห้า ขนาด สิบ บาท ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ จี เอฟ สิบ เอ็ม สิบห้า Oil Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ บี อาร์ เอ็ม สิบห้า Interest Rate Future five Year Government Bond Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ ที จี บี ห้า เอ็ม สิบห้า three Month Bibor Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ บี บี สาม เอ็ม สิบห้า ยู เอส Dollar Future ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ใช้คือ ยู เอส ดี เอ็ม สิบห้า สำหรับช่วงเวลาในการซื้อขายของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เซ็ต ห้าสิบ Index Option Sector Future Stock Future Interest Rate Future และ ยู เอส Dollar Future มี สอง ช่วงคือ ช่วงเช้าและช่วงบ่าย Pre-Open เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที Morning Session เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที Pre-Open สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที Afternoon Session สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที ส่วนช่วงเวลาการซื้อขายของ Gold Future และ Oil Future จะมีช่วงกลางคืนเพิ่มขึ้นมาครับ Pre-Open สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที Night Session สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที การเรียนรู้ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ไม่ใช่เรื่องยาก ในครั้งต่อไป เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรมที่จะช่วยให้นักลงทุน ซื้อขาย เซ็ต ห้าสิบ Index Option ได้ง่ายขึ้นกันนะครับ ผู้ลงทุนที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โบรกเกอร์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ที่ท่านใช้บริการ หรือเว็บไซต์ของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอฟ อี เอ็กซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ช่วงสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับผมจะพูดคุยกันกับคุณอติอติกุลครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายตราสารอนุพันธ์ของบล.เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คุยกับกูรูนะครับปกติก็สอนหนังสือให้กับทาง ที เอฟ อี เอ็กซ์ แล้วก็ทางลูกค้าของ เมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับอยากให้พูดถึงฟิวเจอร์อยากให้พูดถึงสินค้าอนุพันธ์กันก่อนว่าโดยรวมๆแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับสินค้าที่เป็นตราสารอนุพันธ์นะครับหรือที่เรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า
ครับ ครับ
เราสามารถที่จะมีทางเลือกได้หลายสินค้าด้วยกัน
อืมครับ
นะครับ ทั้งสินค้าที่เป็น เซ็ต ห้าสิบ Future เซ็ต ห้าสิบ Option
ครับ
นะครับ หรือแม้กระทั่งสินค้าที่เป็นโภคภัณฑ์
อืม
เช่น Gold Future
ครับ
หรือว่า Brent Crude Oil Future
ครับ
นะครับ แล้วตอนหลังช่วงหลังเนี่ย
อืม
ตัว Stock Future
ครับ
ซึ่งเป็น future ที่อิงกับหุ้นรายตัวเนี่ย
อ่ะฮะ
กำลังมาแรง
อ่าได้รับ
นะครับมี Stock Future ใช่
ความสนใจเยอะ
มีถึงหกสิบ
ครับ
ตัวด้วยกัน
อืม
นะครับ แล้วเราก็มีสินค้าที่เป็นน้องใหม่ที่ ผู้ส่งออกนำเข้าเนี่ยสามารถที่จะใช้บริหารความเสี่ยงค่าเงินได้ด้วย ก็คือมี
ครับ
ยู เอส ดี Future
อืมครับแล้วถ้าอยากจะสนใจเนี่ยเราควรจะเลือกอันไหนหรือว่าเริ่มต้นจากอันไหนดี
ครับ ก็แล้วแต่ว่าเรามีมุมมองต่อสินค้าอ้างอิงอย่างไรนะครับ
อ่าฮะ
อย่างเช่นช่วงนี้ตัวตลาดหุ้นโดยรวมลง
อืมครับ
นะครับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยบริหารความเสี่ยงหรือทำกำไรได้
อืม ครับ
นะครับ ตัวอย่างภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เราจะโชว์กราฟขึ้นมา
อืม
สัญลักษณ์ก็คือ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า ก็คือสัญญาฟิวเจอร์ที่อิงกับตัวดัชนี
ครับ
เซ็ต ห้าสิบที่หมดอายุซีรีส์ที่สิ้นเดือนมิถุนายนปี
อ่าฮะ
สองพันสิบห้า
อืม
นะครับ
อืมครับ
จากภาพของกราฟ เซ็ต ห้าสิบ Future ที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็จะมีราคาเนี่ยนะครับอยู่แถวๆหนึ่งพันสิบ จุดโดยประมาณ
อืม อันที่เป็นกราฟนะฮะ
นะครับ ใช่ อันที่เป็นกราฟนะครับ โดยที่ผู้ที่จะลงทุนทำกำไรเนี่ยสามารถที่จะเทรดได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง
อืม
นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเรามีมุมมองว่าดัชนี เซ็ต ห้าสิบ จะขึ้น
ครับ
เราก็ซื้อสัญญา เซ็ต ห้าสิบ Index Future
อ่า
นะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยดัชนีลง
ครับ
เราก็สามารถทำกำไรได้ด้วยครับ
ครับ
ด้วยการขายฟิวเจอร์ออกไปก่อน
อันนี้คือข้อได้เปรียบเลย
ใช่ คือเราสามารถที่จะ short นะ short นี่คือขาย
อืม
สามารถที่จะ short เซ็ต ห้าสิบ Index Future เพื่อ
ครับ
ทำกำไรขาลงได้
อืม
นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสินค้าที่สามารถเทรดภาพตลาดโดยรวมได้
อืม ครับ
ทั้งขาขึ้นและก็ขาลง
ครับ
นะครับ โดยที่ เซ็ต ห้าสิบ Future จะมีตัวคูณก็คือ หนึ่ง จุดจะแทนด้วย สองร้อย บาทต่อหนึ่งจุดดัชนี
อืม ครับ
ครับ
ครับ อันนี้คือข้อดีแล้วก็เป็นสินค้าตัวแรก หลายคนก็มักจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเข้ามาเริ่มต้นในตลาดด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะ แล้วตัวอื่นๆนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น Gold Future
Gold Futures นะครับ
นะครับ Gold Future เนี่ยอิงกับราคาทองนะครับ ซึ่ง quote ในรูปของตัวสกุลเงินบาทนะครับ
ครับ
อย่างราคาล่าสุดก็อยู่แถวๆหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ
อืม
Gold Future เนี่ยก็สามารถเทรดได้ทั้งด้านซื้อและด้านขาย
ครับ
ทั้งขาขึ้นและก็ขาลง
อืม ครับผม
นะครับ หรือแม้กระทั่งจะมองในแง่ของการที่เรียกว่าใช้บริหารความเสี่ยง
อืม
สมมุติเรามีทองคำแท่งอยู่
ครับ
นะครับ เราก็สามารถที่จะสมมติถ้าเรากลัวว่าราคาทองจะลงเนี่ย
อ่าฮะ
ก็สามารถที่จะขาย Gold Future ออกไปก่อน
อืม
ก็คือ short Gold Future ออกไป
ครับ
เพื่อที่จะปิดความเสี่ยง
ครับ
ทองคำแท่งที่เราถืออยู่
คือราคาทองลง ทองที่เราถืออาจจะขาดทุนแต่เราก็จะได้กำไรจากฟิวเจอร์
ขาดทุน จากการใช่จากการ short
ที่เราไปขายล่วงหน้าไว้แล้ว
ใช่ครับใช่
อ่า อันนั้นก็จะมาถัวกัน
ใช่ครับซึ่ง Gold Future ในตลาด
อืมครับ
TFEX มีให้เลือก
ครับ
ทั้งน้ำหนัก ห้าสิบ บาท
ครับ
หรือว่าน้ำหนัก สิบ บาท
ก็แล้วแต่เรา
ก็เลือกสัญญาได้
อืม ครับ อันนี้คือคร่าวๆ จริงๆอยากจะถามว่า
ครับ
แล้วสำหรับคนที่ลงทุนในหุ้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าสนใจอยากจะมาลงทุนใน
ครับ
ที เอฟ อี เอ็กซ์ ด้วยเนี่ยมันจะช่วยเสริมกันได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ได้ครับ ถ้าเราลงทุนในหุ้นรายตัวเนี่ย
ครับ
แล้วเราต้องการที่เรียกว่าปิดความเสี่ยงหรือบริหารความเสี่ยงเนี่ยก็ยังมีเครื่องมือที่เรียกว่า
ครับ ครับ
Stock Future
อันนี้คือหุ้นเป็นรายตัวตัวเลย
รายตัวเลยครับ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างโชว์ให้ดูว่า
ครับ อ่า ดูเลยครับ
ตอนนี้มี Single Stock Future อยู่ หกสิบ ตัวด้วยกัน
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งก็จะเป็นทางเลือกนะครับซึ่งหุ้น
อ่าฮะ
หกสิบ ตัวเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในเซ็ตร้อย
อืม
นะครับโดยที่เราจะสามารถใช้
ครับ
Stock Future เนี่ยในการปิดความเสี่ยงหุ้นที่เราถืออยู่
ครับ ครับ
ก็ได้
อืม
เช่นว่าเรามีหุ้นอยู่ในพอร์ตนะครับ แล้วเราต้องการ short Stock Future เพื่อปิดความเสี่ยงหุ้นของเรา
ครับ อืม ครับ
ทำไมต้องทำการปิดความเสี่ยงด้วย
ครับ
ก็เพราะว่ากลัวว่าหุ้นจะลง
อย่างเช่นสมมุติเลยว่าตอนนี้ถือหุ้นธนาคารบางธนาคารอยู่
แล้วทีเนี้ย ครับ ครับ
อ่า หุ้นที่เราถือเป็นแบงก์เนี่ยลง
ลงฮะใช่
แต่ถ้าเราไป short future ของหุ้นธนาคารนั้นๆ เราก็จะได้กำไรจากนั้นมาชดเชย
ใช่ครับและการปิดความเสี่ยงด้วยการใช้
อืม
Stock Future ข้อดีคือประหยัดต้นทุนในการทำธุรกรรม เพราะว่าค่าคอมมิชชั่นของ
อ๋อครับ
Stock Future เนี่ยค่อนข้างถูกกว่าเมื่อเทียบกับการเทรดหุ้น
ครับ ครับ
นะครับ โดยประมาณเนี่ยประมาณแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสัญญาโดยประมาณ
อืม อืมอืมครับ
ซึ่งก็จะประหยัดกว่าการที่เราจะเหมือนกับว่าเทรดหุ้นคือขายหุ้นทิ้งไปเนี่ย
อ่ะฮะ
จะจ่ายค่าในการทำธุรกรรมสูงกว่า
อืมครับอ่ะเราเกริ่นให้ให้ลองดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับมีสินค้าอื่นๆอย่างเช่นน้ำมันด้วย
ครับ ครับ ใช่ แล้วก็มี Brent Crude Oil Future ด้วยในแง่ที่ระยะหลังเนี่ยราคาน้ำมัน
ครับผม
rebound ขึ้นมา ก็สามารถมีทางเลือกก็คือเทรดตัว
อืม
Oil Future ตรงนี้
ครับ
นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงตรง Stock Future
ครับผม
Stock Future เนี่ยบางที volume ของ Stock Future บางตัวอาจจะดูเหมือนน้อยนะครับแต่เราก็มีทางเลือกที่จะทำเขาเรียกว่า
ฮะ
Block Trading
ยังไงฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าติดต่อมาที่อย่างเช่นบล.เมย์แบงก์กิมเองเพื่อที่จะขอทำ
ครับ
Block Trade ก็คือ match กันจำนวนสัญญา
อืม อืม
ที่มีขั้นต่ำครับ ถ้าเป็นหุ้นตัวใหญ่หน่อย
ครับ
อย่างเช่นพวก KBank Future เอ โอ ที Future เนี่ยก็มี Block Trade ขั้นต่ำ ยี่สิบ สัญญา
อ่าเพื่อให้มัน match กับหุ้นที่เราถือเราถือหุ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็แจ้งทางโบรกเกอร์ไปเขาจะช่วยเราได้
ใช่ครับ แต่เป็นถ้าเป็นหุ้นตัวเล็ก
ได้ครับ
เช่นพวก True หรือว่า ทีที
อืม
เอ พวกเนี้ยขั้นต่ำของการทำ Block Trade ก็คือร้อยสัญญาครับ
อืม โอเคครับได้ครับจริงๆก็อยากจะเกริ่นให้ทุกท่านลองเอ่อทำความรู้จักกับสินค้าประเภทนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกับทางด้าน Maybank กิมเองได้มีการเปิดคอร์สอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้ครับในช่วงหลังจากนี้เนี่ยนะครับท่านที่สนใจสำหรับสินค้าเกี่ยวกับในตลาด ที เฟกซ์ ตราสารอนุพันธ์ต่างๆนะครับจะมีคลาสครับ Technical on Stage ลวดลายกราฟเทคนิคบอกราคาหุ้นได้กับหัวข้อห้องเรียนคนอยากเป็นเซียนอนุพันธ์นะครับคุณอตินี่แหละครับคุณอติจากบล.เมย์แบงก์กิมเองนะครับจะเป็นผู้ให้ความรู้ท่านที่สนใจนะครับก็เข้าไปร่วมงานได้วันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในงาน Money Expo กรุงเทพ สองพันสิบห้า ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับมือใหม่ท่านไหนสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องของอนุพันธ์เนี่ยก็ลองไปศึกษากันได้จะได้รู้ว่าเหมาะกับเราหรือเปล่าวันนี้ผมเฉลิมพรและทีมงานรายการรวยหุ้นลาไปก่อนสวัสดีครับ